สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ พบกับครูเดือนค่ะ จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องวัสดุน่ารู้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นภาพเหล่านี้ไหมคะ ภาพเหล่านี้มีทั้งของเล่นของใช้ ซึ่งวัตถุเหล่านี้ทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง เด็กๆลองคิดดูนะคะ วัสดุคือสิ่งที่นำมาทำสิ่งของต่างๆ เช่น ไม้ หิน แร่ธาตุ ทราย ฝ้าย ไหม ใยสังเคราะห์ และยางค่ะ เราสามารถแบ่งวัสดุตามแหล่งที่มาได้เป็น 2 ประเภทนะคะ คือ วัสดุที่ได้จากธรรมชาติ และวัสดุที่ได้จากมนุษย์สร้างขึ้น มาดูฝั่งทางนี้ก่อนนะคะ คือวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ คือวัสดุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ไม้ หิน ดิน ทราย แร่ธาตุ ไหม ขนสัตว์ หนังสัตว์ และโลหะค่ะ ส่วนอันที่2นะคะ วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น คือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นมานำมาแปรรูปนั่นเองค่ะ เช่น พลาสติก ใยสังเคราะห์ โฟม หนังเทียม กระดาษ และแก้วค่ะ ทวนกันอีกรอบนะคะ วัสดุจะแบ่งเป็น2อย่างตามที่มานะคะ คือได้จากธรรมชาติ และได้จากมนุษย์สร้างขึ้นค่ะ วัสดุแต่ละชนิดจะมีสมบัติแตกต่างกัน เราสามารถนำวัสดุเหล่านี้ไปใช้ทำเป็นวัตถุได้ โดยอาศัยสมบัติของวัสดุเหล่านี้แหละค่ะ เช่น ไม้มีความแข็งแรง ทนทาน แล้วก็หนัก แก้ว ผิวเรียบ แข็ง แตกง่าย หนัง น้ำหนักเบา ผิวเรียบ ไม่ทนความร้อน ผ้า น้ำหนักเบา อ่อนนุ่ม ซับน้ำได้ดี และไม่ทนความร้อนค่ะ ยาง ยืดหยุ่นได้ ไม่ทนความร้อน พลาสติก ผิวเรียบ คงทน มีความเหนียว น้ำหนักเบา ไม่ทนความร้อน จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องวัสดุนะคะ ทวนอีกรอบนะคะ ก่อนที่จะขึ้นในเรื่องของวัตถุเดี๋ยวเด็กๆจะงงค่ะ วัสดุคือสิ่งที่นำมาทำเป็นของเล่นของใช้ เช่นผ้ากระดาษไม้โลหะยางค่ะ ส่วนในเรื่องของวัตถุนี้นะคะ คือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุนั่นเองค่ะ ซึ่งวัสดุชนิดต่างๆเนี้ยเมื่อนำมาประกอบกัน เราก็จะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ดังภาพนี้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณครูจะขอทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านบนนะคะ จะเป็นไม้ยาง กระดาษ แก้ว โลหะ พลาสติก ซึ่งมาจากวัสดุนั่นเองค่ะ นี่ข้างบนนี้นะคะเป็นในเรื่องของวัสดุ จากนั้นมนุษย์ก็นำวัสดุน่ะมาทำเป็นวัตถุ ซึ่งวัตถุเนี่ยก็คือสิ่งที่นำมาทำเป็นของเล่นของใช้นั่นเองค่ะ เช่น ไม้เราสามารถนำมาทำเป็นวัตถุเช่น เก้าอี้ โต๊ะ ประตู ยางเราสามารถนำมาทำเป็นวัตถุเช่น ตุ๊กตายาง ยางรัดผม ยางลบ กระดาษเราสามารถนำมาทำเป็นลัง กระปุกออมสิน หรือกรอบรูป แก้วเราสามารถนำมาทำเป็นวัตถุคือ แก้วน้ำ กระจก ทีวี โลหะสามารถนำมาทำเป็นวัตถุคือ ไม้ ไม้บรรทัด ประตู พลาสติก สามารถนำมาทำเป็นวัตถุเช่น รองเท้า ตะกร้า และกล่องค่ะ ซึ่งเด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าวัตถุเหล่านี้มีอยู่ในชีวิตประจำวัน มีทั้งของเล่นและมีทั้งของใช้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอเข้าใจความแตกต่างของวัสดุและวัตถุหรือเปล่าคะ มาดูตัวอย่างของวัตถุกันเลยค่ะ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ก็คือไม้บรรทัด ซึ่งไม้บรรทัดนะคะ ประกอบด้วยวัสดุเพียงชนิดเดียว อย่างเช่นไม้บรรทัดพลาสติกก็ประกอบด้วยวัสดุก็คือพลาสติก ไม้บรรทัดเหล็กก็ประกอบด้วยวัสดุก็คือเหล็ก แล้วก็ไม้บรรทัดไม้ประกอบด้วยวัสดุก็คือไม้นั่นเองค่ะ ต่อมาวัตถุก็คือลูกบอล ลูกบอลทำมาจากวัสดุเพียงชนิดเดียวเช่นกัน อย่างเช่น ลูกบอลที่เราเล่นกัน ก็อย่างเช่น ลูกบอลพลาสติกทำมาจากพลาสติก คือวัสดุเพียงชนิดเดียว แล้วก็ลูกบอลหนังก็คือทำมาจากวัสดุเพียงชนิดเดียวนั่นเองค่ะ แต่ว่าวัตถุบางอย่างนะคะ ก็จะประกอบจากวัสดุหลายๆชิ้นมาประกอบกันเพื่อให้เหมาะสมต่อการใช้งานค่ะ อย่างเช่นเก้าอี้นะคะ อันนี้คือเก้าอี้นะคะ เมื่อเราแยกชิ้นส่วนวัสดุ เราจะแยกได้เป็นหลายชิ้นส่วนเลย อย่างเช่นเก้าอี้ก็คือแยกออกมาเป็นวัสดุก็คือเป็นหนัง ตะปู ไม้ นุ่น แล้วก็ด้ายนั่นเองค่ะ จากนั้นคุณครูก็จะพานักเรียนมาเลือกวัสดุในนี้นะคะ เพื่อที่จะประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ คุณครูเลือกเอาด้าย นุ่น แล้วก็หนังมาทำเป็นตุ๊กตานั่นเองค่ะ ซึ่งตุ๊กตาตัวนี้นะคะก็คือประกอบจากวัสดุส่วนย่อยของเก้าอี้ค่ะ ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างอีกนะคะ มาดูกันเลยค่ะ วัตถุก็คือว่าว เมื่อคุณครูแยกชิ้นส่วนย่อยออกมาแล้ว คุณครูก็จะได้กระดาษ ได้ไม้ ได้เชือกที่ทำจากว่าวนะคะ และคุณครูก็สามารถประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ เช่น คุณครูเลือกไม้ แล้วก็คุณครูเลือกเชือก มาทำเป็นคันธนูก็จะได้วัตถุชิ้นใหม่นั่นเองค่ะ มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นวัตถุนี้ก็คือหมอน เมื่อคุณครูแยกชิ้นส่วนย่อย คุณครูก็จะได้ผ้า ได้นุ่น แล้วก็ได้ด้ายนะคะ จากนั้นคุณครูสามารถนำวัสดุเหล่านี้ที่คุณครูแยกออกมาเนี่ย เอาไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ นั่นก็คือกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนนั่นเองค่ะ โดยคุณครูจะเลือกผ้าและก็เลือกด้ายไปประกอบเป็นกระเป๋าผ้านั่นเองค่ะ ต่อมา อันนี้คือตู้นะคะ คุณครูแยกชิ้นส่วนย่อยออกมา ได้เป็นตะปู ไม้ และก็กระจกค่ะ จากนั้นคุณครูก็สามารถนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ก็คือเป็นชั้นวางของนั่นเองค่ะ โดยเลือกไม้แล้วก็ตะปูไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ค่ะ มาถึงแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ คุณครูให้นักเรียนสำรวจวัสดุในท้องถิ่นนักเรียนมา 10 ชนิด จากนั้นให้นักเรียนนำมาจำแนกวัสดุที่สำรวจมา โดยคุณครูจะให้แยกเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติ และวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ อย่างเช่น วัสดุที่ได้จากธรรมชาติ คุณครูสำรวจมาที่บ้านของคุณครู มีไม้ มีแร่ธาตุ มีไหม มีหนังสัตว์ และโลหะค่ะ ต่อไป วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นที่บ้านคุณครู คุณครูสำรวจมาก็จะมีพลาสติก ผ้าไนลอน โฟม หนังเทียม และกระดาษค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ว่าห้ามลอกคุณครูนะคะ ลองไปสำรวจดูจริงๆก่อนนะคะ ต่อไปในข้อ 2 นะคะ คุณครูให้นักเรียนเลือกวัสดุจากข้อ 1 มาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ 1 ชนิด และระบายสีให้สวยงามค่ะ อย่างเช่นของคุณครูนะคะ คุณครูเลือกจะทำโต๊ะ โดยนำวัสดุก็คือไม้แล้วก็ตะปูมาสร้างเป็นโต๊ะนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบนะคะจะมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์และคำตอบที่ถูกต้องลงในสมุดวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ 1 ข้อใดเป็นวัสดุธรรมชาติ คำตอบก็คือข้อกอไก่ดินและแร่ธาตุค่ะ ซึ่งในข้อขอไข่จะมีพลาสติกเป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น ข้อคอควายมีโฟมเป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น และข้ององูมีหนังเทียมเป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ข้อ 2 จากภาพของใช้ในภาพทำจากวัสดุชนิดใด คำตอบก็คือทำจากไม้ค่ะ ข้อ 3 วัตถุข้อใดประกอบจากชิ้นส่วนย่อยๆชนิดเดียวกัน ซึ่งสามารถแยกออกจากกันได้ และประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ คำตอบก็คือข้อคอควายหมอนนั่นเองค่ะ ซึ่งหมอนนะคะ มีส่วนประกอบย่อยๆ อย่างเช่น มีผ้า มีนุ่น มีด้าย ซึ่งสามารถนำไปประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ ในขณะที่กระดาษ ผ้า และหมอน เป็นวัสดุเพียงชนิดเดียวค่ะ ข้อ 4 สิ่งของข้อใดทำจากวัสดุหลายชนิดประกอบกัน คำตอบก็คือข้ององูพัดลมค่ะ และข้อ 5 สิ่งของเครื่องใช้ข้อใดที่ได้จากการนำวัสดุในการรื้อถอนบ้านไม้มาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ คำตอบก็คือข้อคอควายนั่นเองค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องวัสดุน่ารู้ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอที่จะเข้าใจไหมคะ อย่าลืมทำความเข้าใจเรื่องความแตกต่างของวัสดุและวัตถุด้วยนะคะ และก็อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ และก็ต้องขอขอบคุณภาพและข้อมูลต่างๆ ที่ให้คุณครูนำมาทำสื่อการสอนในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ